สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CROWZ ก็ผมเห็นแม่งโฆษณา คือแบบดู YouTube เนาะดูไปดูมาก็มีแต่ CROWZ เนาะไม่รู้รู้ว่ามันขึ้นแต่คอมผมหรือยังไงนะ ผมก็เลยโหลดมาเล่นดูก็ ก็เล่นจนได้สามสามนะไม่รู้ว่าติดหรือ ไม่มีเกมเล่นนะจริง <laughs> เกมนี้ก็จะมีแบบเป็นระบบอ่ายึดจุดนะ ยึดจุดกับ Battle Royale Battle Royale นี่ ถ้าคุณโชคดีคุณก็จะเข้าไปปุ๊บคุณก็จะได้จะได้เล่นเลย ถ้าโชคร้ายหน่อยก็ไม่มีใครเล่นเลยใช่ส่วนมากเขาจะไม่เล่นยึดจุดกัน ก็มาเล่นยึดจุดเถอะหาคุณง่ายดิเห็นปะได้อ่าเล่น Battle Royale ก็อีกนานกว่าจะได้เล่นเอาละนะผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะโอ้โหยิงไม่โดน โอ้โห มีตัวแถวนี้ เพื่อนชื่อเพื่อนกันแล้วกันอ๋ออยู่ตรงนี้ดีกว่าโอ้ยยิงไม่โดน คือถ้าจะเล่น ผมแนะนำอ่า ปืนตระกูล เอส เอ็ม จี นะ ผมว่าโกงนะ จริงอ่ะ ปืนมันยิงนิ่งดีนะ อ่า ใช่ มันนิ่งแต่ว่าแต่ก็กดมันหน่อย เกมนี้กระสุนมีให้ <coughs> จำกัดนะ คือถ้าจะไปเติมก็ อ่า มันจะมีที่เติมให้อยู่ ตามต่างๆ ไม่โดนเว้ยอุ้ยเก็บแตกเกมที่ผมแนะนำนะตระกูล เอ เอส เอ็ม จี อ่ะ ปืนมันปืนมันดูนิ่งๆดิคือถ้าเห็นกระตุกได้ก็ก็คอมผมนะคอมคอมคอมผมนะ เราสามารถสั่งสั่งของได้นะ เราสั่งของได้นะกดตัว X นะ ของนี่คือแบบเป็นของทีละคนเลยนะ ของทีมนี่คือสี่คนนี่ก็มีสี่สี่อันเนี่ย สามารถซื้อของได้นะ มันจะมี อันนี้เป็นยาฮิวเนาะ ยาฮิว อันนี้เป็น อาร์ พี จี อาร์ พี จี ติดตาม อันนี้เป็น ยู เอ วี เนาะ อันนี้เป็น สควอต ก็ ก็ตามชื่ออะ เอาไว้ สปอนเกิดอะ ส่วนอันนี้ก็เป็น แอร์สไตล์ ผู้คนรู้คงรู้จักมั้ง แอร์สไตล์ อะ เออ ขอยากัน แอร์สไตล์นี่แนะนำนะผม แนะนำว่า เอาใช้กับ รถถังดีกว่า รถถังสายแคมป์อะ รถถังใครที่แบบ ที่มันแคมป์อยู่กับที่อะ ฝั่งศัตรูอะ แนะนำให้แบบใช้แอร์สไตล์ใส่ ใช้กับคนนี่ไม่โดนหรอกใช่ผม เพราะมันต้องวิ่งตลอดเวลา วิ่งข้างข้างหน้า กระสุนผมหมดไวชิบหายละ ว้า ไอ้กระสุนมันน้อยนะ ใครอยาก จัดหนักๆนี่ ผมแนะนำอ่าปืนกลหนัก กระสุนเยอะดี คือแนะนำว่าถ้าจะบุกใช้อ่า smoke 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 เป็นตัวแบบ ปาปิดไว้อะแบบ ปิดเส้นทางให้ศัตรูเห็นอะเวลาเราจะบุกอะ สายบุกนี่คือแนะนำเป็น smoke กับ nade ใช่สองอย่าง สายแคมป์นี่นำเป็นเอ่อ claymore claymore สายแคมป์ claymore แน่นอนไม่ต้อง claymore แน่นอนเพราะมันต้องวางไว้เดี๋ยวศัตรูบุกมา เราเล่น claymore จะดีมาก smoke นี่ก็ไม่ใช่ว่าปาเลยนะ air strike แนะนำผมเห็นคนเยอะนี่ก็แนะนำ air strike ดีกว่า ช่วยช่วยทีมก่อน เกมนี้การยิงก็ไม่ได้ง่ายนะ มันก็ยิงยากอยู่นะเพราะตัวอยู่ เอ้ามันตายแล้ววะ โอ้โหรถถังเหรอ โอ้โห ไม่เหลือซาก ว้า จริงๆผมว่าปาสโมกแล้วไปยิงก็ดี อยากให้เคย ยึดจุดก็ไปยึดจุดเนาะแต่ส่วนมากผม เล่นมานี่ก็คือแบบก็แพ้ตลอดอะไม่เคยได้ยึดจุดอะ โอ้โห ไหนฟะ ข้างบ้านเหรอ โอ้ปาหนีไปด้วยฮะแล้ว sniper เหรอโอ้โห ส่วนระเบิดไฟนี่ก็ แล้วแต่คนไปใช้เนาะ เอาไปปาพวกสายแคมป์ก็ได้ ถ้าไปบุกแล้วแบบพวกสายแคมป์แคมป์บ้านเยอะเอาเนี่ยไปปาใส่ได้เพราะพวกสายแคมป์เขาก็ จะเอาอ่ะ claymore อยู่แล้วไหมเขาเอา claymore ไปปักอยู่แล้วใช่ไหม เออเรากันจุดแล้วเราก็เอา claymore ไป เราก็เอาระเบิดเอา claymore ไปหรือเอา nade ก็ได้แล้วแต่คุณจะใช้ก็ตามนั้นอ่ะ nade เราใช้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว แต่ว่า claymore นี่สายแคมป์ sniper แนะนำให้ใช้ ไอ้พวกถ้าเจอแบบพวกแคมป์เราก็ใช้ระเบิดไฟปาใส่ซะไม่ก็ nade เออ ส่วน sticky bomb นี่ เอาว่าให้ใช้กับรถถังจะดีกว่า เพราะมันไม่ได้แบบ อันนี้นะเป็น stick sticky bomb ระเบิดเวลานะ เอาไปใช้กับรถถัง คือแบบถ้าเจอรถถังเราเราเรารู้ว่าเราปาได้เราใช้ดีกว่า ส่วนปืน ปืนถ้าจะบุกผมแนะนำนะ บุกคือ เอส เอ็ม จี ปืน เอ อาร์ แล้วก็ shotgun สามกระบอกเนี่ย ถ้าถ้าจะบุกนะ ใช้สามกระบอกนี้ ส่วนถ้าจะ กันก็ sniper shotgun แล้วก็ปืนกลหนัก ไอ ดี เอ็ม อาร์ นี่ผมแนะนำว่า เอาไว้ใช้ไว้เล่นแบบตัดตัดตัดกำลังฝั่งศัตรูอ่ะเอาไปซุ่มยิงอ่ะ ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงจุดไม่ได้ไปบุกอ่ะ ไปตัดกำลังศัตรูอ่ะที่จะมาบุก ที่กำลังเราจะกำลังจะยึดอ่ะ เออ เนี่ยผมแนะนำ ไปยึดไอดีกว่า มันจะได้เปรียบหน่อย โอ้ตอนนี้แต้มห่างกันสองร้อย อันนี้คือแบบ นี่เอาไว้กันฐานหรือจะบุกก็ได้ อันนี้ผมจะบุกไอผมว่า อืม เอาไปบุกก็ได้ คือแนะนำว่าไออัน อันนี้แหละ ผมอ่านไม่ออกว่ะโทษที ก็คือแบบเอาไว้ใช้ อ่า เอาไปใช้บุก ไม่ก็เอาไว้ใช้กัน แปลว่าถ้าจะบุกก็ใส่ไปแล้วเราก็บุกซะ หรือว่าจะเอากันของเราก็ได้ สมมติถ้าเราจะเอฟเราโดนยึดอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปเลย เพื่อไม่ให้ศัตรู มันยึดได้นะ มันก็ ลดกำลังคนได้อยู่ ตอนนี้ก็โดน โอ้โอ้ยโอ้ย อะไรเราไอ้หนุ่มอุ้ยอุ้ย ข้างบนเหรอ ไม่มาข้างหลังนี่หว่า ส่วนมากผมก็จะไปยึด I กับ C ที่ข้างนอกแทนดีกว่า ถ้ามีเพื่อนเข้าดีด้วยก็ก็จะไป แต่ส่วนมากก็ไม่มีหรอก โอ้ยมีเสริมว่ะ มีเพื่อนมาไหม เพื่อนครับช่วยหน่อยครับ ขอบคุณครับวิ่งผ่านหน้าครับเพื่อน ไอ้เพื่อนไม่ตายได้ไงวะอ่าแล้วก็ไอ้ อาร์ พี จี ติดตามที่เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยคือ เอาไว้ยิง รถถัง ไม่ก็เครื่องบินได้นะ สาม สามนัดสามนัดแตกรถถังสามนัดแตก เครื่องบินก็สามนัดแตกเก็บไม่ได้วะอะไรวะ เจอกูเนี่ยทนายไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน หลายทีละ ไปบุกซีกัน รถถังก็สามนัดตายนะแต่ถ้า จริงๆแนะนำถ้ารถถังใช้ air strike ดีกว่า คือแบบ ส่องไว้ก็รอเลยแล้วก็ ก็แค่รอเนี่ยรถถังอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า ผมไม่มี อาร์ พี จี ใส่มันมันมี อาร์ พี จี ให้เก็บเลยนะแต่ไม่เป็นกระสุนติดตาม เป็น อาร์ พี จี ยิงล้วนๆเลย เฮ้ย โอ้ คือตอนนี้ E โดนยึดอ่ะมันต้องไปยึด E คืนอ่ะ เอ้าไอก็โดนเอาไอรถถังไปนี่หว่า อ่ะตังไม่มีด้วยไอสไตร์ อ๋อไม่ตายเหรอเพื่อนถามจริง ยิงยังไงวะเนี่ย เออเอา อยู่ไหนวะ ลงไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ให้ไอโดนยึดได้ไงวะเนี่ย ว้าฮ่า ก็ถ้า gameplay ก็ประมาณเนี้ย มันก็ไวอยู่นะมันตายไวอยู่นะ อุ้ย มันอยู่ข้างบนเหรอ ทำไมมัน ยู เอ วี บอกมันอยู่แถวนี้วะ มันน่าจะบั๊ก เฮ้ยรถถังเหรอ เอารถถังฝั่งเรา เฮ้ยโอ้โห เกือบแตก โดนบอมไปนัดเดียว เหลือแค่เนี้ย ตลบหลังตลบหลัง อ๋อจบเกมโอ้โหว่าจะไปหลอยสักหน่อย
Target secured failed. Let's try again next time.
เนี่ย gameplay ก็ประมาณเนี้ย ไม่ไวไม่ช้า เอาไปลองดิ มันต้องเล่นระยะใกล้มากเลยเนี่ยเนี่ยเช่นเงี้ยเฮ้ยรถถังสวยแล้ว
Alert! Machine at point I is under attack.
โอ้ยอ ย่า นี่ไง
Take fire! Take fire! Target eliminated.
แน่นอนลูกซองก็แรงอยู่แล้วแต่ยิงไม่โดน ว้า มันไม่มีเพื่อนมาบุกด้วย
Mining machine at point I.
เฮ้ยโดนว่ะ บุกไอบุกไอ เรียบร้อยจบเกม
Target secured failed.
ค่าเจ็ดตายสิบเอ็ด โอ้ยี่สิบสองตายหนึ่งอ๋อ ยี่สิบสองตายหนึ่ง ยิงยังไงนั่นน่ะ สายแคมป์เหรอ นี่ ฮะรีวิวไม่ขึ้นเลยเนี่ย ใช่เหรอ ต้องรอดูถ้าว่าจะสามสิบสามนี่คือแบบ อืมเอ้ยขึ้นอยู่ นึกว่าไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะ เฮียอะไรเนี่ย มาเราไปต่อที่ Battle Royale ดีกว่า นะมันหาคนหาห้องง่ายนะแต่ว่า ต้องเสี่ยงดวงว่าจะเจอห้องหรือเปล่า อ่ะหลังโหลดเสร็จ ได้ อันนี้ก็คือตัวอย่าง ที่ทุกคน จะเจอ เมื่อคุณ ไม่มีดวงในการสุ่มใน Battle Royale ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะมีคนเล่นน้อยมาก คือแบบ มันจะแบบตาหนึ่งก็จะไปโถมตานั้นหมดเลยอ่ะตานี้ก็ไม่มีคนเล่นอะไรแบบนี้ อ่าก็เดี๋ยวก็จะ บอก คร่าวๆเนาะแบบ Battle Royale ของเกมนี้ก็ กดตัว พี ก็เปลี่ยนมุมมองเหมือนคนที่หนึ่งได้ กดตัว โอ ปืนพวกนี้คือ โหลดเอาก่อนที่เราจะโดดลงคือโดดลงปุ๊บเราจะมีปืนพวกนี้เลย คือข้างล่างนี้ไปหาของแต่ง ไปหาตัง ตามนี้เลยตามนี้เออ กด เอฟ ห้า นี่ตามนี้ที่มันบอกอยู่ ก็ไปอ่านดูง่ายๆจริงๆก็ไม่ต้องบอกก็ได้แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจนะก็ตามนี้แหละ อันนี้ก็คือ เก็บมามันจะมีจุดให้เราวาง ไอ้ตัวเนี้ย ชื่ออะไรวะ ไอ้ คิว on เนี่ย เออเนี่ย จุดมันจะมีจุดให้วางแต่ละจุดมันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ไม่ใช่ว่าวางที่ไหนก็ได้นะมันต้องวางไอ้ ตรงไอ้ควันสีเขียวนี่เท่านั้น มันจะมีให้ตัวทีกด กดเข้าไปมันก็จะวางไว้รอประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบวิอืม แล้วเราก็จะได้ตังค์มา ถ้าได้ครบปุ๊บเราจะได้ตังค์มา ตังค์ก็ไปซื้อ loadout ต่างๆ loadout แรกก็คืออ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น กระเป๋าหรือเปล่า ถ้าไม่กระเป๋าก็น่าจะเป็น เกราะ แต่น่าจะเป็นกระเป๋าถ้าจำไม่ผิดกระเป๋า ถ้าตังค์ถึงนะ มันจะมีเนี่ยหมื่นห้าในกระเป๋า สามหมื่นห้าตังค์ถึงสามหมื่นห้าได้รถรถติดปืน ห้าหมื่นห้าน่าจะเป็นเกราะถ้าจำไม่ผิด ส่วนแปดหมื่นห้าจะได้เป็นของแต่งของแต่งสีม่วง เกมนี้เป็นสีทองไหมวะไม่รู้ว่าตอนเบต้าผมเจอสีทอง แล้วก็ เมื่อถึงแปดหมื่นห้าแล้วก็ ถึงตังมันถึงเท่าไหร่วะสูงสุดไม่เท่าไหร่หนึ่งแสนเออนี่ไงไม่อ่านละ หนึ่งแสนเราจะเรียกฮอได้เพื่อกลับ มันก็จะมีเวลาอยู่นะกว่าส่วนก่อนฮอที่ที่มันจะ กลับ หมายถึงว่าเราเรียกฮอมามันจะประมาณ สองนาทีสามนาที เรียกมาได้สามนาทีนะ แล้วก็รอเวลาฮอฮอลงจอด คือถ้าขึ้นไปหนึ่งคนนี่จะจบ squad เลยนะ ขึ้นหนึ่งคนปุ๊บคือ squad นี่จะได้ที่หนึ่งไปเลย ถ้าถ้าขึ้นทันนะ ถ้าขึ้นไม่ทันนี่ไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้หรือเปล่าแต่ปกติก็ขึ้นทันแหละ ขึ้นไม่ทันก็น่าจะหอนี่น่าจะหายแค่บินอื่นก็ก็รอแค่บินอื่นอะ ไม่ก็ฆ่ากัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าฆ่ากันหรือที่สุดท้ายจะชนะหรือเปล่าไม่เคยเจอสามารถจะขึ้นหอหนีกันหมดมาทันหนีกันหมดก่อน หนีกันทันอะเออ ติด ติดหกติดขัดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ตามเนี้ย ขึ้นหนึ่งคนเท่ากับ ชนะทั้ง squad นะเกมนี้ ส่วนที่ loadout ก็ที่ที่บอกไปคือ loadout นี่จะติดตัวตั้งแต่ต้นเกมลงไปนี่ก็จะไปหาของแต่ง หายาหาระเบิด หานี่ปืนสามารถพกได้สองสองกระบอกนะปืนพกอันนี้นะมันจะมี ลงลงไปตอนแรกก็จะมีอ่าพก กับ ปืนหลักเราเนาะแต่ลงไปปุ๊บเราเอาปืนพกออกได้เปลี่ยนเป็นปืนอื่นก็ได้นะแล้วแต่เราแนะนำแล้วแต่เราจะใช้อ่ะ มันก็มีปืนทั้งหมดในเกมอ่ะให้เจอ มันจะมีกล่องให้อยู่ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจอเดี๋ยว ได้โหลดเดี๋ยวผมไปพูดอีกทีนึง นั่นนายเหรอกัปตัน <laughs> นี่ก็แล้วแต่เลยจะเอา snipe ลงไปเอา เอ เค เอาอาร์ค ยูซี่เอาลูกซองลงไปก็คือเราจะได้ปืนนี้ ติดลงไปเลยลงปุ๊บถ้าเจอก็บวกเลย อืม ง่ายดีตายก็ตายเลยง่ายดีแต่มันจะมีถ้าตายปุ๊บมันจะมี อันนี้อยู่นะ เรียกให้กลับมา อ่ามันจะมีรีโมท ให้เรียกแบบคืนชีพ แต่หายากมากหายากมากตายถ้าไม่เจอก็ตายเลยใช่ตามนั้นนะ ก็ตามนี้เดี๋ยว ถ้าได้เริ่มเกมเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวก็ตัดไปที่ ตอนโดดร่มเลยกัน สคริปต์ เอาละ ในที่สุด ผมก็จะได้เล่นสักที คือกว่าจะได้เล่นก็ ประมาณอ่าสองนาทีอ่ะ สองนาทีกว่าได้เลยซ้ำ เอามานับถอยหลังนานมากนับถอยหลังเป็นร้อย สามารถเปลี่ยนมุมมองไหลได้นะ อ่าถ้าจะไม่ผิด ปกติมันน่าจะกดตัว I หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ผมเปลี่ยน ปุ่มมาแล้ว คือแบบรออย่างนานอะ คือจริงว่าไอ ที่ผมเล่น อ่าหมดยุดจุด ก็คือตอนตอนเที่ยงคือตอนนี้ก็บ่ายสี่ ใช่สี่โมงเย็น ผมรอ <laughs> ผมรอมา โคตรนานแล้วไอ้ก็เดี๋ยวตัดไปตอนผมโดดร่มลง เลยแล้วกันโอเคตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมละ ผมโดดมาละ ผมโดดก่อนตอนแรกผมนึกว่าเพื่อนจะไม่มานะ เขาโดดแบบตรงกลางเลย ดีเขาเปลี่ยนใจมา เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูคนด้วยดิมีเปล่าวะ เพื่อนลงที่หลังเพื่อนเห็นปะ ไม่น่ามีนะ โอ้กระตุก ขอโทษด้วยความกระตุกด้วยครับ ก็ตามสภาพคอมผมนะ ในกล่องกล่องเล็กก็จะมี ทั้งของแต่งแล้วก็ อ่า พวก supply ต่างๆระเบิด อะไรต่างๆแล้วแต่ เนี่ย ปืนพกเราสามารถเปลี่ยนเป็นปืนอะไรก็ได้นะ แล้วแต่คนจะใช้เลย เอ อาร์ สไน ปืนกลเล็ก ปืนกล หนัก เออแบบนี้ มันมีมีเกาะให้ด้วยนะเก็บกันด้วยนะทุกคน นี่นี่กล่องเล็กก็จะมีสะพาย ใส่ไว้ ผมจะเปลี่ยนปืน
You can secure more Q O N by planting the device on an extraction spot.
เกาะสอง กดเมาส์กลางเพื่อปิกนะคน
Meteorites inbound.
ปิกจุดอะ
Secure Q O N ASAP before contaminated gas spreads from the drop zone.
นี่ กล่องน้ำเงินนี่คืออ่า คล้ายแบบเป็นกล่องแรไอ้พวกนี้ก็เป็นกล่องคอมมอนอะไรแบบนี้ เออ แบ่งง่ายดิ ถ้าไอ้กระสุนมันบั๊กมันไม่รวมกันให้กดออกแล้วกด กดอีกทีไอ้กดเก็บอีกทีหนึ่งอ่ะ มันบั๊กอ่ะอย่าเลยเลย อ๋อ หมอกวางจุดอ๋อไปข้างในอีก นี่จะมีหมอกหมอกควันเลยควันสีเขียว คือปัก
Extractor in place.
ปักได้เฉพาะจุดนี้
Extraction is complete.
มีต่างๆไง <coughs> อันนี้ของ ดี เอ็ม อาร์ คลิกไว้ให้เพื่อนนี่นี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนู่นอะเป็นหมอก นี่นี่นี่อุกกาบาตเนี่ยที่ตกเมื่อกี้ มันจะกระจายเรื่อยๆนะแล้วมันจะตกทั่วแมปเลย แล้วแต่มันจะ ว่ามันจะตกตรงไหน ตีไม่เต็มด้วยมีสองคน ที่คนอื่นอาจจะเต็มนะ อาจจะสี่คน ถามว่าสู้ยากไหมก็ฝีมือของแต่ละคนเนาะ เก็บอันนี้ไป แล้วนี่คืออยากได้ปืนดีมามาเลย ยาก็เก็บสุดสูงสุดห้านะ ทุกยาทุกอย่างน่าจะเก็บสูงสุดห้ามั้งถ้าจะไม่ผิด
A canister allows to take actions without taking damage in contaminated areas.
อันนี้ก็ที่ โอ้ผมกดผิดว่ะเขาเลย อันนี้ก็ที่กรองอากาศที่กรองแก๊สแหละ ก็คือถ้าแก๊สมา เราจะมีแก๊สของเราอันนึง แล้วก็เก็บมาก็จะมีสำรองอันนึง เกินไปเปล่า
Extraction is complete. Secure them ASAP.
ไอ้น้ำดื่มนี่ ฮิว พอๆกับ แมนเดตเลยหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะไวกว่าแล้วแบบนี้ เอ เค ว่ะ ข้างหน้ามีคน หรือเปล่า เหมือนไม่ได้เก็บนะ นี่ไง
All members move out.
เหมือนเขาอยู่ข้างหน้านี้ เฮ้ย นอน เข้าไปไหนละ
I'm dry. Cover.
เฮ้ยผมจะได้รถมา ผมไปเอารถมาดีกว่า เกมนี้รถขับยากพอควรนะ ไม่รู้ว่าเพราะปิงหรืออะไรนะ คือแบบ มันไปช้ากว่า น่าจะปิงแหละ น่าจะเพราะปิงแหละ มันเลยช้ากว่า
Take fire! Take fire!
อุ้ยอุ้ย
I'm dry. Cover.
เหมือนเขาได้ช็อตกันว่ะ เพื่อนเรายังไม่ตายใช่ไหมโอเค อุ้ยโอ้โห จะเล่นมุมใส่เขาด้วยเขาเล่นมุม ดูเพื่อนกันเลยอ่ะ ผมไม่รู้เปิดไมค์ตรงไหนวะ เออ โดนยิงฟรี คือแบบ ปืน เอ อาร์ ก็คือยิงยากมาก ก็ ยังไงก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะก็ในคราวนี้แหละ คือแบบกว่าจะหาห้องเจอก็โคตรนานเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะ อืม ตอนนี้ก็มีคนเรียกฮอแล้ว ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่อยๆแหละเกมเนี้ย จะพยายาม ลงเรื่อยๆ สำหรับที่ใครอยากดูเนาะ จะมีหรือเปล่าแค่นั้นเอง อืม ตัดพ้อแล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่ See you again next time อืม Goodbye.